เนาะฉะนั้นนะถ้ามันมีเตา เยอะที่สุดน่ะมันก็มันก็ทำให้โลกเราจะอยู่รอดได้นานขึ้น
ข้อที่หนึ่งคือเราตัวเราก่อนเลย ตัวเราต้องมีจิตสำนึกในเรื่องของไม่ทิ้ง คือจะทิ้งอะไรเนี่ย คือเราคิดก่อนว่าอันนั้นน่ะมันคุ้ม ข้อที่สองอะไร upcycle ได้ เอามาประกอบใหม่แปลงร่างได้ทำ พอเราแยกแยะเสร็จแล้วแยกขยะเป็นพิษ แยกขยะเป็นพิษออกอันนี้เราจัดการไม่ได้ อันนี้ต้องแยกผ้าอนามัยของเลอะเทอะถุงแกงมีเชื้อโรคอะไรอย่างนี้ที่เราเจอหลงอยู่พวกเนี้ย คือสุดทางอ่ะ คือนี่คือสุดแล้ว เรียกว่าขยะกำพร้า เพราะเขาไม่มีพ่อแม่ที่จะไปไหนแล้ว ขยะกำพร้าคือขยะสุดท้ายนั่นน่ะ มันจะไปสู่เตาเผา เตาเผาชีวมวลที่อาจารย์โกศลแสงทองคิดขึ้นมาเพื่อเผาขยะสุดท้าย ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะ ขยะร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เราเรียกว่าขยะไอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ถ้าเราแยกมันจะเหลือให้เผาเพียงสามเปอร์เซ็นต์เองค่ะ ดังนั้นเตาเผาชีวมวลจึงเหมาะกับชุมชน ไม่เหมาะกับอยู่บ้านส่วนตัว มันควรจะมีอยู่ตามโรงพยาบาล มันควรจะมีอยู่ในชุมชน ที่เราจะได้ไม่เอาขยะสุดท้ายไปกองไว้ในที่ใครที่หนึ่งที่เขาเช่าไว้ ให้เกิดเป็นน้ำพิษ เกิดเป็นอากาศพิษ หนึ่งอาทิตย์เราก็จะได้กินนาโนพลาสติกไปประมาณห้ากรัม ประมาณหนึ่งบัตรเครดิต นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในปัจจุบัน หลักของเตาชีวมวลจะต้องเป็นระบบสองชั้น ชั้นแรกมันจะมีรูรูรูสี่ด้านเลย มีรูให้แก๊สออก ก็คือในขณะที่เราเผา เราเผาขยะข้างบน เราใส่ถุง ใส่ถุงที่ไซส์ปานกลาง แล้วก็โยนให้เขากระจายทั่วถึง ซึ่งเขาจะจุได้สองร้อยกิโล แล้วพอเราหย่อนเชื้อเพลิงลงไปด้านบนนะ เชื้อเพลิงเนี่ยเศษน้ำมันในบ้านที่เราทอดเหลือเงี้ยค่ะ เอาทิชชู่ไปชุบน้ำมันติดทิชชู่เสร็จแล้วก็จุดไฟหย่อนลงไปรอสักครู่แบบว่าไม่กี่นาทีอะค่ะ คือช่วงต้นน่ะ ที่บอกว่าจะมีมลพิษออกมาในช่วงต้น สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ห้านาที สิบนาทีต้นเนี่ยค่ะ ช่วงที่เขายังเผาไม่สมบูรณ์ ก็คือไฟมันเพิ่งติดด้านบน พอไฟมันเริ่มลุกลามไปตรงกลาง พลังงานมันจะเริ่มเปลี่ยน มันจะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จนถึง เจ็ดแปดร้อย เก้าร้อย พันองศานะคะ ซึ่งในขณะที่เขาเผาอยู่ มันจะเกิดควัน ควันมันจะวิ่งทะลุออกรูข้างๆในผนังสีด้าน พอมันวิ่งทะลุออกมา มันจะเจออีกผนังหนึ่ง สองสี่ผนังมันก็จะวิ่ง แล้วก็มีช่องอากาศด้านล่างที่ความร้อนจะดูดอากาศออกซิเจนเข้าไป พอดูดอากาศออกซิเจนเข้าไปก็จะพาควันกลับเข้าไปในช่องเดิม พอควันออกมาอากาศนำพากลับเข้าไปในช่องเดิมก็คือเผาอีกรอบนึงเขาเรียก gasifier ก็คือมันจะเผาควันพิษ ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนั้นคือเชื้อเพลิงชนิดหนึ่งที่จะถูกเผาอีกรอบ จึงทำให้ไม่มีแก๊สมีเทนหรือแก๊สอื่นๆออกมาหลังจากเผาไหม้สมบูรณ์แล้ว
ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันได้ค้นพบว่าการที่เราเห็นประโยชน์คนอื่น นั่นน่ะคือพลังของเรา นั่นน่ะคือพลังของเรา
เรา